แล้วนี่ก็มาถึงสถานที่แรกของเรานะครับ คือศาลหลักเมือง นะครับ นี่ครับศาลหลักเมืองครับนี่คือภายในศาลนะครับมีสองอยู่เสามีเสาอยู่สองต้น ครับวันนี้วันสงกรานต์ครับคนก็เลยมาเยอะเป็นพิเศษ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆบริเวณนี้กันครับและสิ่งที่จะได้เห็นต่อไปนี้คือบริเวณรอบๆศาลหลักเมืองนะครับ ในวันสงกรานต์นะครับ ข้างหน้าที่เห็นนี่จะเป็น เสาหลักเมือง อันก่อนๆนะครับ มีอยู่สามเสาสี่เสา แต่ไม่ใช่เทเวศนะครับนั่นบ้านของ ของใครเขาก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็เป็น พระประจำวันนะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดู นี่นะครับ โอเคผมเห็นตรงนู้น ศาลา ศาลหลังเล็กๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าในนั้นมีอะไร ภายในหอเล็กๆอันนี้ก็คือ หอเทพารักษ์นะครับมีทั้งหมดห้าองค์นะครับ นะครับมีเจ้าหอกองนะครับริมสุดนะครับแล้วก็มีพระทรงเมืองอยู่ด้านบน ส่วนตรงกลางนี่ก็เป็นพระกาลไสยศรี แล้วก็พระเสื้อเมืองอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็ส่วนขวาสุดนี่ก็เป็นเจ้าพ่อเจตคุปนะครับ ศาลเจ้าเอ่อหอเทพารักษ์นี่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ อ่าครับนี่ก็คือศาลหลักเมืองนะครับวิธีการไหว้นะครับ ทางฝั่งนั้นที่เป็นยักษ์ถือกระบองอยู่ตรงหัวประตูอันนั้นจะเป็นทางทิศเหนือ ซึ่งเราเวลาไหว้ศาลหลักเมืองเราต้องหันหน้าไปหาทางทิศเหนือซึ่งก็คือทางทิศใต้ นะครับ ทางทิศใต้ของเรานี้ก็จะมีเป็นเทวดาถือสามง่ามเหมือนของเทพเจ้าซุดนะครับ เนี่ยนะครับ โอเค พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็มายืนอยู่แถวนี้นั่งแถวนี้ แล้วก็หันหน้าไปทางทิศเหนือ ก็จะเจอศาลหลักเมืองอ่าโอเค แล้วเราก็นั่ง แล้วก็ไหว้ซะจะได้เป็นสิริมงคลต่อเรานะครับ โอเค ครับเสาหลักเมืองอยู่ตรงสนามหลวงนะครับ ข้างๆวัดพระแก้วครับเชิญชวนกันมาได้ครับ อันนี้ก็เป็นน้องที่มาลำแก้บนนะครับ สอบติดเบญจมาราชาลัย นะครับ เราก็ได้ถามคุณแม่เขาดูนะครับ โอเคครับ นี่เราก็มาถึงสถานที่ที่สองแล้วนะครับ คือวัดพระแก้ว คนเยอะมากๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างในนะครับ เป็นสุรุตา คนเยอะมากครับ ครับ คนเยอะขนาดนี้ ผมว่าเราไม่เข้าไปดีกว่าเนาะยืนข้างนอกก็พอละ ใส่ขาสั้นมาด้วยไม่ใช่หรอก อ่า ให้ดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งคนเยอะมากเลยตอนนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันที่สาม โอเคครับ นี่เราก็มาถึงสถานที่ที่สามของเราคือวัดระฆังนะครับ วัดระฆังโฆสิตาราม นะครับ ข้ามเรือจากท่าช้างมา ไปดูภาพนิ่งได้นะ ภาพวิดีโอลืมเก็บไว้ตอนข้ามเรือ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในวัดว่าคนแน่นขนาดไหนในวันสงกรานต์ โอ้ คนแน่นมาก นะครับ ทุกคนมีกระบองกันด้วยคนละอันผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรน่าเป็นโปสเตอร์ อ่ะ คนเยอะมากครับ เดี๋ยว จะไปไหว้พระที่นี่กัน ไปไหว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่